Hotel Sierra Five Kilo Lima Uniform เป็นคำที่นักวิทยุสมัครเล่นของประเทศไทย และก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลก ว่าถ้าเรียก Hotel Sierra Five Kilo Lima Uniform นั่นหมายถึงคุณลุงสุรโชติ จุนสิริ ผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดลำพูน ทำไมคุณลุงมาอีก ทำไมคุณลุงต้องมา หลังจากที่มาเมื่อ คราวที่แล้ว นะคุณลุงประกาศไว้ว่า จะมาจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ให้ที่นี่ให้ยิ่งใหญ่ แล้วฝนฟ้าตกมาเลย เราต้องย้ายเข้ามาอยู่ในที่ โล่ง แล้วคุณลุงก็ยังสัญญาอีก แต่ยังไม่ทันไร ยังไม่ถึงวันเด็ก คุณลุงก็มาอีกวันนี้แล้วคิดว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่คุณลุงมาตั้งแต่วันก่อนนู้น คือวันเสาร์
สมาชิกผู้เสียสละปฏิไว้ ให้โอกาสท่านได้ใช้ผู้สำคัญ จะยากดีมีจนเสมอกัน ไร้ชนชั้นแบ่งค่าราคาคน แห่งซียูสยามพร้อมเปิดเห็น เรามุ่งเน้นคุณธรรมทุกแห่งหน เสริมความรักสามัคคีให้เสมอ ในหมู่ชนพวกเราชาวแห่งซียู